สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Power Amp ก่อนส่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่น S สองพันสี่ ทั้งหมดนะครับตัวนี้ และเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะเปิดไส้ในให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวบนจะเป็นปีคอสามทางนะครับ ตัวนี้เล่นสองทางได้นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทพร้อมส่งนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟ เดี๋ยวจะส่งที่ไหนเดี๋ยวแจ้งให้ให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นปีคอร์สนะครับตัวนี้ ตัว S สองพันสี่ ในขนาดกล่องสูง สามนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ลึก ยี่สิบ นะครับ อันนี้ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ออกจากเตาเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ เงาแวบเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่งแปดหกเจ็ดสอง ไอ ดี ไลน์ S A N พิมพ์เล็กนะครับ ตามด้วยเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่งแปดหกเจ็ดสอง เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไส้ในให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะมีเฉพาะรุ่น S สองพันสี่ ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ ที่ยังมั่นใจในในสินค้าจากทางผมนะครับ อันนี้ส่วนตอนนี้ลูกค้าเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าแจ้งที่อยู่มาเดี๋ยวจะ อ่าอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับแค่จะมาอัดคลิปให้ลูกค้าดูนะครับ เนื่องจากหลายวันไม่ได้ลงนะครับ มัวแต่ยุ่งๆกับงานนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ